สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของนิมิตพิศวง เสียงกระซิบจากรหัสลับหกหกหก รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับการออกตัวเลขบางอย่างนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความหวังของประชาชนคนหมู่มากเนี่ยออกแนวเลขแบบว่าหกหกหก ในสามตัวท้ายนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือหกหกเก้าหกเนี่ยซึ่งเป็นอยู่ในหน่วยหลักแสนกับหลักหมื่นเนี่ยซึ่งการออกแนวแบบว่าเลขหกหกหกนั้นนะครับเปรียบเสมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นอันปีที่เกิดสึนามินะครับและมีการออกเลขแนวแบบหกหกเช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งออกบ่อยมากนะครับแต่รอบนี้ก็ มาแนวมาแนวแบบเดิมเช่นกันนะครับเรียกว่ามาออกตั้งแต่เดือนเมษายนเลยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นรหัสลับที่น่าสะพรึงกลัวนะครับที่ว่าอาจจะเกิดภัยพิบัติบางอย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นที่ว่านะครับจะเกิดภัยอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพื้นที่นั้นนะครับจะต้องมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยในโซนนั้นเนี่ยจะจิตตกเยอะหรืออกสั่น ขวัญแขวนนะครับหรือความกลัวต่างๆเนี่ยอันส่งผลให้คลื่นความถี่ต่ำเนี่ยกระจายไปทั่วในบริเวณนั้นนั่นเองนะครับวิธีที่จะแก้ไขนะครับก็คือ ต้องจัดการให้ต้นตอของปัญหา หมดไปนั่นเองครับมันอยู่ที่ว่าต้นตอนั้นคืออะไรนะครับ ต้นตอในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเรื่องของความมัวเมาหรือการออกอะไรบางอย่างเนี่ยที่มีการ เขาเรียกว่าต้องมีการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ รวมถึงเรื่องของตัดไฟเรื่องของความมัวเมาให้ได้เนี่ย ถ้าทำได้เนี่ยความรุนแรงเรื่องของเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงเองนะครับคงไม่ต้องพูดนะครับว่าความมัวเมาคือเรื่องอะไรนะครับ บางอย่างก็พูดมากไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ยากที่จะแก้ไขส่วนทางแก้อีกทางหนึ่งนะครับก็คือการส่งพลังงานให้กับพระแม่ธรณีนะครับ ซึ่งผมขอยืมคาถานะครับของท่านผู้หนึ่งที่มีจิตของพรหมนะครับ ทางสายหลวงปู่ดูนะครับมาใช้สักหน่อยก็คือถ้าคุณอยากให้ดินแดนเนี่ยที่คุณอยู่นั้นนะครับปลอดภัยจากภัยแผ่นดินไหวหรือปลอดภัยจาก น้ำท่วมเนี่ย ก็ลองคาถาเกี่ยวเรื่องของบูชาพระแม่ธรณีก็ได้เช่นกันนะครับ บทสั้นๆก็เช่นคาถาเมกะมุอุนะครับซึ่งย่อมาจากความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานั่นเองนะครับหรือพรหมวิหารสี่นั่นเอง หรือคาถานะครับ ย่อๆว่านะเมติก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้บทสวดภาษาอังกฤษหรือบทเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับพระแม่ธรณีก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งพลังพลานุภาพนั้นนะครับ ของผู้มีญาณวิเศษเนี่ยญาณพิเศษเนี่ยหรือมีเชื้อสายบีอิงเนี่ยเชื้อสายต่างดาวเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยสามารถช่วยได้ประมาณพันคนนะครับแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยด้วยแล้วเนี่ยก็ต้องใช้จำนวนคนเนี่ยในการสวดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าพลังอ่อนนะครับก็ต้องอาศัยพลังของความสามัคคีรวมพลังกันนั่นเองนะครับเป็นหมู่คณะพลังจึงจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งท่านผู้หนึ่งนะครับในที่รู้จักในโลกคลิปนะครับซึ่งเป็นผู้ทรงภูมิปัญญานะครับในสายของเทพสงครามเนี่ยแนะนำว่าต้องมีคนสวดถึงประมาณ ห้าล้านคนด้วยกันนะครับ ซึ่งการแก้ไขสิ่งนี้ซึ่งมาเป็นกรรมมวลรวมของพื้นที่เนี่ย มันจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยตัวแปรอีกอย่างหนึ่งก็คือการตื่นของผู้มีอภิญญาใหญ่นะครับหากมีจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยการปกครองนะครับภัยพิบัติเนี่ยไม่ให้ใหญ่โตจนเกินไปเนี่ยก็เป็นไปได้มากขึ้นนะครับหรือสามารถที่จะลดผลกระทบของภัยพิบัติเนี่ย ก็มีผลได้เหมือนกันนะครับซึ่งที่กล่าวมา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มันถือว่าถือว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ขอจบเรื่องของนิทานนะครับ นิทานเรื่องของเสียงกระซิบจากรหัสลับหกหกหกนิมิตเรื่องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ